ยังอยู่ที่เรื่องราวของโควิดนะคะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต1เชียงใหม่ค่ะได้พิจารณานะคะให้ความช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้านจังหวัดแพร่ที่เสียชีวิตหลังจากได้รับวัคซีนโควิด -19 ค่ะ
ความคืบหน้ากรณีนายอุดรเย็นจิตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลห้วยม้า อำเภอเมืองแพร่ เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา ต่อมาคืนวันที่ 18 พฤษภาคมมีอาการเจ็บป่วยฉุกเฉิน ถูกส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลแพร่และได้เสียชีวิตลงนั้น สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ได้รับคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นกรณีได้รับความเสียหายจากการรับวัคซีนโควิด -19 ของครอบครัวนายอุดรจึงได้ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดแพร่ โรงพยาบาลแพร่ และฝ่ายปกครองอำเภอเมืองแพร่ ลงพื้นที่ตรวจสอบ และเยี่ยมครอบครัวผู้เสียชีวิต มีนางเนตรนภาเย็นจิตภรรยา ที่ต้องเลี้ยงลูกที่อยู่ในวัยเรียนอีก2 คน นายแพทย์เติมชัยเต็มยิ่งยงผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต1เชียงใหม่บอกว่ากรณีการเสียชีวิตของผู้ใหญ่บ้านจังหวัดแพร่ ถือว่าเป็นรายแรกของสปสช.เขต1ที่คณะอนุกรรมการพิจารณาวินิจฉัยคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นจะจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้น 400,000 บาทภายในระยะเวลา 5 วันเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ได้รับความเสียหายจากการฉีดวัคซีนโควิด -19 โดยไม่ต้องพิสูจน์ถูกผิดไม่ต้องรอผลพิสูจน์ทางการแพทย์และความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจเป็นเหตุสุดวิสัยหากผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่จัดสรรโดยรัฐบาลได้รับความเสียหายเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตสามารถติดต่อสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพื่อยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นได้ทันทีที่ผ่านมาสปสช.เขต1เชียงใหม่ได้พิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ได้รับความเสียหายครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมไปแล้วจำนวน 78 รายและครั้งที่ 2 ได้พิจารณาเป็นเงินช่วยเหลือ 242,000 บาทซึ่งทั้งหมดเป็นผู้ได้รับผลกระทบเจ็บป่วยเล็กน้อย
มีการพิจารณาเนี่ยแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะก็คือเป็นกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มบาดเจ็บกลุ่มเจ็บป่วยต่อเนื่องนะครับกลุ่มที่2เนี่ยก็จะเป็น พิการหรือว่าทุพพลภาพนะครับส่วนกลุ่มที่3เนี่ยก็จะเป็นเสียชีวิตนะครับผลกระทบเสียชีวิตซึ่งตอนนี้ที่พิจารณามา2ครั้งนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับไม่ใช่ส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในกลุ่มเจ็บป่วยต่อเนื่องครับนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้จะมีการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนมากขึ้น ประชาชนที่รับการฉีดวัคซีนจะได้รับผลกระทบมากขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นหากประชาชนได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีน สามารถเข้ารับการรักษาเบื้องต้นณสถานที่ที่รับการฉีดวัคซีน และสามารถแจ้งความจำนงรับเงินช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนได้ทันที โดยทางทีมแพทย์จะนำข้อมูลและประวัติการรักษาส่งมาที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต1เชียงใหม่เพื่อพิจารณาความช่วยเหลือต่อไป ทีมข่าว NBT เชียงใหม่รายงาน